นี่นะคะเราก็เริ่มจากการแปะตัวโครงกันก่อนนะคะ เป็นกระดาษแก้วสีเหลืองค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำตัวยอดปลายข้างบนมันนะคะ เป็นกระดาษแก้วสีแดงค่ะ นะคะเราก็จะมาทำตัวปลายมันนะคะ ด้วยกระดาษแก้วสีแดงค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เชือกกันเลยค่ะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปวิ่งกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือส่วนหางนะคะ เพื่อถ่วงลมนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนปลายมันนะคะ เป็นสีแดงค่ะ เราใช้กระดาษแก้วสีแดงในการแปะนะคะ ข้างๆเราก็จะทำ ใส่ นำกระดาษแก้วนะคะ ตัดเป็นเส้นยาวๆนะคะ เพื่อให้แบบ มันบินนะคะ เหมือนปีก ทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราทำทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเราก็ติดสติกเกอร์ด้วยนะคะ เพื่อตกแต่งให้ว่าวของเราสวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างล่างนะคะ เป็น ปีกข้างล่างมันนะคะ เราก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อถ่วงลมนะคะ ถ้าไม่ใช้มันก็จะใส่ไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือรวมๆทั้งหมดนะคะ ก็คือใช้เวลาทำนานมากเลยนะคะ